ยินดีต้อนรับสู่ทวนเวลาพอดแคสต์ของเราในวันนี้ วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปในอดีต เพื่อสำรวจเรื่องราวของแม่มดที่ถูกกล่าวหาว่าเสกพายุที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ซึ่งเรื่องราวนี้เต็มไปด้วยการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ความเข้าใจ และการพิสูจน์ตัวตนของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ถูกกล่าวหาว่าเสกพายุให้พัดถล่มหมู่บ้านของเธอเอง เธอต้องเผชิญกับคำกล่าวหาที่ไม่มีมูล และการตัดสินจากความกลัว จนเธอจำเป็นต้องพิสูจน์ว่า เธอไม่ได้เป็นตามที่ใครๆ พูดถึง มาเริ่มต้นการเดินทางไปหาคำตอบของความจริงนี้กันครับ
การเริ่มต้นของคำกล่าวหา ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อว่ามาริสา ที่อาศัยอยู่ในกระท่อมไม้เก่าๆ ที่ปลายหมู่บ้าน มาริสาเป็นหญิงสาวที่นิสัยเงียบขรึม มักจะใช้เวลาส่วนใหญ่เดินเล่นในป่า หรืออยู่ริมแม่น้ำเงียบๆ ตามลำพัง คนในหมู่บ้านมักเห็นเธอทำกิจกรรมต่างๆ ด้วยตัวเอง เช่น เก็บสมุนไพร หรือทำอาหารจากวัตถุดิบธรรมชาติที่หาได้รอบๆ หมู่บ้าน แม้ว่าเธอจะเป็นคนที่ค่อนข้างโดดเดี่ยว แต่ก็ไม่เคยมีใครในหมู่บ้านสงสัยอะไรในตัวมาริสามากนัก จนกระทั่งวันที่ฟ้ากลายเป็นสีดำ และลมเริ่มพัดแรงขึ้น จนกระทั่งกลายเป็นพายุที่พัดถล่มหมู่บ้าน พายุที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน หมู่บ้านต้องเผชิญกับฝนตกหนัก ลมพัดแรงจนบ้านหลายหลังพังทลายไปกับกระแสพายุ
พายุรุนแรงนี้ได้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ชาวบ้านหลายคนต้องเสียบ้านและทรัพย์สิน คนบางคนได้รับบาดเจ็บสาหัสจากซากบ้านที่ถูกลมพัดมา ถามใครก็ไม่มีใครรู้ว่าพายุนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร และมันเริ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนกับว่าเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของหมู่บ้าน ในช่วงเวลานี้เองที่คำกล่าวหามาริสาเริ่มต้นขึ้น หลายคนในหมู่บ้านเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับการที่มาริสามักจะออกไปอยู่ในที่ลับตาคน และการที่เธอมักจะมีการทำสิ่งต่างๆ ที่ดูเหมือนจะไม่ธรรมดาในสายตาของพวกเขา บางคนเริ่มเชื่อว่า เธออาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับพายุครั้งนี้ แม้ว่าไม่มีหลักฐานใด ๆ ที่ชัดเจน แต่หลายคนก็คุยกันกระซิบกระซาบว่า เธอเป็นแม่มด คำกล่าวหานี้เริ่มแพร่กระจายไปในหมู่บ้าน เสียงกระซิบกระซาบ กลายเป็นคำพูดที่คนพูดถึงกันในทุกๆ มุมของหมู่บ้าน ทุกครั้งที่มีคนพูดถึงมาริสา ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งยิ้มอย่างขมขื่นและมองไปที่กระท่อมเล็กๆ ของเธอที่อยู่ปลายหมู่บ้าน พวกเขาบอกว่า เธอคงเป็นคนที่มีพลังบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้
มาริสาเริ่มรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน แม้จะไม่ได้ยินคำพูดทั้งหมด แต่บรรยากาศที่เปลี่ยนไปทำให้เธอรู้สึกได้ถึงการถูกจับตามองมากขึ้น ทุกการเคลื่อนไหวของเธอไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ก็กลายเป็นที่จับตามองของชาวบ้าน และทุกสิ่งที่เธอทำกลับถูกตีความไปในทางที่ไม่น่าไว้วางใจ มาริสารู้ดีว่าเธอไม่ได้เป็นแม่มดที่สามารถเสกพายุขึ้นมาได้ แต่ทำไมทุกคนถึงคิดว่าเป็นเธอ ความสงสัยเริ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ จนเธอไม่แน่ใจว่าจะตอบคำถามเหล่านี้ได้อย่างไร มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งที่เธอทำมันกลับกลายเป็นสิ่งที่พวกเขาเข้าใจผิด
ในคืนหนึ่ง หลังจากพายุสงบลง มาริสานั่งอยู่คนเดียวในกระท่อม มองไปที่ท้องฟ้าเบื้องหน้า เธอเห็นดวงดาวที่เคยส่องแสงสดใสกลับมาอีกครั้ง ท่ามกลางความเงียบสงัดที่เกิดขึ้นหลังพายุใหญ่ และในขณะนั้นเองที่เธอเริ่มตั้งคำถามในใจว่าทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน ฉันแค่เป็นคนที่รักธรรมชาติ คำถามเหล่านี้ยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของมาริสา และเธอรู้ว่าเธออาจจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ การกล่าวหาของชาวบ้านอาจจะกลายเป็นเรื่องที่เธอไม่อาจหลบหนีจากมันได้ ท่ามกลางการคร่ำครวญในใจ มาริสาก็เริ่มตัดสินใจที่จะต้องหาคำตอบให้ตัวเองว่าทำไมพายุถึงเกิดขึ้น และทำไมฉันถึงถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้เสกมัน เธอรู้ว่าเรื่องนี้จะไม่จบแค่การถูกกล่าวหาเพียงแค่ครั้งเดียว และสิ่งที่ต้องตามมาคือการพิสูจน์ตัวเอง หลังจากพายุถล่มหมู่บ้านและคำกล่าวหาที่มาถึงมาริสา ชีวิตของเธอก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกๆการเคลื่อนไหวและการกระทำของเธอถูกจับตามองจากทุกคนในหมู่บ้าน หลายคนเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับพลังของเธอ และบางคนก็เริ่มเปิดเผยความกลัวที่ซ่อนอยู่ในใจมาตลอด ว่าเธอคือแม่มดที่สามารถเสกพายุขึ้นมาได้ ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายไปยังหมู่บ้านใกล้เคียง และในไม่ช้า คนจากที่อื่นๆ ก็เริ่มเดินทางมายังหมู่บ้านนี้ เพื่อดูแม่มดที่ถูกกล่าวหาว่าเสกพายุ เมื่อความกลัวเริ่มแพร่กระจาย ชาวบ้านเริ่มจัดตั้งศาลเพื่อพิจารณาคดีของมาริสา การพิจารณาคดีนี้จะเป็นการตัดสินชะตาชีวิตของเธอ ว่าเธอเป็นแม่มดจริง ๆ หรือไม่ เธอคงต้องรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วล่ะ เสียงจากหนึ่งในผู้ใหญ่ในหมู่บ้านดังขึ้นในห้องประชุม
ชายแก่คนหนึ่งที่เป็นผู้นำของการพิจารณาคดีพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เขาคือผู้ที่เคยเป็นนักบวชและมีชื่อเสียงในการตัดสินคดีแม่มดในหมู่บ้าน มาริสายืนอยู่ในกลางห้องประชุม เธอถูกมองจากทุกสายตาด้วยความสงสัยและความหวาดกลัว ทุกคนต่างรอฟังคำตอบจากเธอว่าเธอทำอะไรบ้างเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เธอไม่สามารถหนีจากสถานการณ์นี้ได้ แม้ว่าทุกอย่างจะไม่ยุติธรรมกับเธอ แต่เธอรู้ดีว่าเธอต้องเผชิญหน้ากับมัน
พวกคุณคิดว่าฉันเป็นแม่มด แต่จริงๆ แล้ว ฉันเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่รักธรรมชาติ และมีความเชื่อมโยงกับโลกใบนี้ ฉันไม่ได้เสกพายุขึ้นมา มาริสากล่าวด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจ แม้ว่าภายในใจจะเต็มไปด้วยความกลัวและสงสัย เธอรู้ดีว่าไม่มีใครในห้องนี้จะเชื่อคำพูดของเธอได้ง่าย ๆ ถ้าเธอไม่ได้ทำพายุนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ชายแก่คนหนึ่งที่นั่งอยู่ในมุมห้องถามเสียงแข็ง บางคนในหมู่บ้านบอกว่า เห็นเธอออกไปในป่าในวันนั้น เห็นเธอทำอะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดา ทำไมมันถึงเกิดขึ้นแค่วันเดียวหลังจากนั้น มาริสาเงียบไปสักครู่ เธอรู้ว่ามันยากที่จะอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเธอเองก็ไม่เข้าใจทุกอย่างในธรรมชาติที่เกิดขึ้นรอบตัว แต่เธอรู้ว่า เธอไม่ได้เป็นคนทำให้พายุเกิดขึ้น การพยายามอธิบายเหตุการณ์นั้นให้ชาวบ้านฟัง เป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะพวกเขาไม่มีความเข้าใจในสิ่งที่มาริสาเชื่อ
ในช่วงที่มาริสากำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนักใจนี้ มีกลุ่มผู้หญิงจากหมู่บ้านที่เคยเห็นเธอเดินออกไปในป่ามาคอยให้กำลังใจ มาริสารู้สึกถึงความอบอุ่นจากพวกเขา แต่ก็รู้ว่าไม่ใช่ทุกคนในหมู่บ้านจะมองเธอในแง่ดี เพราะพายุที่พัดถล่มครั้งนี้ยังคงค้างคาในใจของทุกคน หลายคืนที่ผ่านมา มาริสาคิดถึงวิธีที่เธอสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ โดยไม่ต้องใช้เวทมนต์โดยอำนาจพิเศษใดๆ เธอเริ่มรวบรวมหลักฐานจากการสังเกตพฤติกรรมของธรรมชาติ และรวบรวมคำพูดจากผู้ที่ไม่เชื่อในคำกล่าวหาของเธอ แต่สิ่งที่ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองมีความหวังในการพิสูจน์ตัวเอง ก็คือการที่เธอเริ่มได้รับการสนับสนุนจากคนบางกลุ่มในหมู่บ้าน เราไม่เชื่อว่าเธอเป็นคนทำพายุ พวกเขากล่าวอย่างมั่นใจ มาริสาเป็นคนดีและมีใจรักธรรมชาติ เราเห็นเธอช่วยรักษาพืชพันธุ์ในป่า ไม่เคยเห็นเธอทำอะไรที่เป็นอันตราย
แม้ว่าคำพูดเหล่านี้จะไม่สามารถหยุดคำกล่าวหาของคนอื่นๆได้ แต่มันก็ทำให้มาริสารู้สึกว่าเธอไม่ใช่คนเดียวในโลกนี้ที่เข้าใจในสิ่งที่เธอเชื่อ มันทำให้เธอรู้สึกถึงความเข้มแข็งที่มาจากการยืนหยัดในความจริง แม้ว่าเธอจะต้องเผชิญกับการโจมตีจากทุกด้านก็ตาม
ในที่สุด มาริสาก็ตัดสินใจที่จะสู้ต่อไป แม้ว่าเธอจะรู้ดีว่าอาจจะไม่ได้รับการยอมรับจากทุกคนในหมู่บ้าน แต่การต่อสู้เพื่อความจริง และการพิสูจน์ตัวเอง ก็เป็นสิ่งที่เธอต้องทำ เพื่อที่ในสักวันหนึ่ง คนในหมู่บ้านจะเข้าใจ และยอมรับเธออย่างแท้จริง
การพิจารณาคดีของมาริสาเริ่มทวีความตึงเครียดขึ้นทุกวัน ชาวบ้านเริ่มแบ่งฝ่ายอย่างชัดเจน ฝ่ายหนึ่งสนับสนุนเธออย่างมั่นใจ ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งยังคงเชื่อว่าเธอคือแม่มดที่ทำให้พายุเกิดขึ้น หลายๆ คนในหมู่บ้านไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเลือกข้างได้ และสิ่งนี้ทำให้ความแตกแยกในชุมชนเริ่มเกิดขึ้น มาริสายืนหยัดในความเชื่อของตัวเองว่า เธอไม่ใช่คนที่เสกพายุ แต่การที่จะทำให้ทุกคนในหมู่บ้านยอมรับความจริงนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เธอต้องเผชิญกับคำกล่าวหาที่ไม่มีที่มาที่ไป และต้องหาทางพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ความท้าทายเริ่มเข้ามาในชีวิตของมาริสาอย่างต่อเนื่อง เมื่อศาลของหมู่บ้านตั้งคำถามกับเธอ เกี่ยวกับการที่เธอไปอยู่ในป่าในวันที่พายุเกิดขึ้น หลายคนบอกว่าพวกเขาเห็นเธอทำอะไรบางอย่างในป่า บางคนบอกว่าเห็นเธอยืนอยู่ใกล้ๆ กับลมที่เริ่มพัดแรงขึ้น แต่ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่า เธอทำอะไร หรือว่าเธอมีพลังในการควบคุมธรรมชาติจริงหรือไม่ ในช่วงเวลานั้นเอง มาริสาเริ่มมีความคิดว่าจะต้องหาหลักฐานที่ชัดเจน เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง เธอตัดสินใจเข้าไปในป่าที่เธอเคยเดินไปในวันนั้น และเริ่มสังเกตสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างละเอียด เธอต้องการหาหลักฐานที่อาจจะสามารถอธิบายได้ว่า เหตุการณ์พายุที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากอะไร และถ้าเป็นไปได้ เธออยากจะหาคำตอบว่าทำไมทุกคนถึงมองว่าเธอเป็นผู้กระทำ
การสำรวจในป่าครั้งนี้ทำให้มาริสาค้นพบสิ่งที่ไม่คาดคิด เส้นทางที่เธอเดินไปในวันนั้น มีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีลมที่เริ่มแรงขึ้น และมีเมฆดำที่เริ่มก่อตัวขึ้นในท้องฟ้า แม้ว่ามาริสาจะไม่มีพลังในการเสกพายุ แต่การที่เธอไปในช่วงเวลานั้นทำให้เธอเริ่มเข้าใจถึงการเคลื่อนไหวของธรรมชาติ และในที่สุด เธอก็พบร่องรอยของปรากฏการณ์ธรรมชาติบางอย่าง ที่อาจเป็นเหตุให้เกิดพายุ มาริสาเก็บข้อมูลที่ได้จากการสำรวจในป่ามาอย่างละเอียด และนำมาพิสูจน์กับชาวบ้านในคืนนั้น ในศาล เธอได้เปิดเผยสิ่งที่เธอค้นพบจากการสังเกตธรรมชาติ เธอพูดถึงลมที่พัดจากทิศทางที่ผิดปกติ และเมฆที่ก่อตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งล้วนแต่เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ตามกฎของธรรมชาติ พายุที่เกิดขึ้นในวันนั้นไม่ได้เกิดจากการกระทำของฉัน มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงในธรรมชาติที่เราไม่สามารถควบคุมได้ แต่นั่นไม่ใช่ความผิดของใคร มันเป็นแค่เหตุการณ์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้น คำพูดของมาริสาทำให้บางคนในหมู่บ้าน เริ่มหันมามองเธอในมุมใหม่ พวกเขาเริ่มสงสัยว่าคำกล่าวหาที่เกิดขึ้นนั้นถูกต้องหรือไม่ บางคนที่เคยเชื่อในคำกล่าวหาว่าเธอเป็นแม่มด เริ่มเปลี่ยนท่าทีและถามตัวเองว่าทำไมเราถึงต้องเชื่อในสิ่งที่ไม่มีหลักฐาน
การเปลี่ยนแปลงนี้ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้มาริสาพ้นจากข้อกล่าวหา เพราะยังคงมีฝ่ายที่ต้องการให้เธอรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น ชาวบ้านบางคนยังคงไม่สามารถยอมรับได้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นแค่การเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ และไม่เกี่ยวข้องกับมาริสา มาริสารู้ดีว่าเธอจะต้องทำมากกว่านี้เพื่อพิสูจน์ตัวเอง และการพิสูจน์ตัวเองในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การเอาชนะคำกล่าวหา หรือการชนะศาล แต่ยังเป็นการฟื้นฟูความเชื่อในตัวเอง และในสิ่งที่เธอเชื่อว่าเป็นความจริง ในที่สุด มาริสาเริ่มหันไปขอความช่วยเหลือจากกลุ่มผู้หญิงที่ยังคงเชื่อในเธอ พวกเขาร่วมมือกันในการรวบรวมข้อมูลที่สามารถพิสูจน์ว่า เธอไม่เกี่ยวข้องกับพายุที่เกิดขึ้น และพวกเขาตัดสินใจที่จะหาหลักฐานเพิ่มเติมจากภายนอกหมู่บ้าน กลุ่มผู้หญิงเหล่านี้เริ่มเผยแพร่ข้อมูล และพยายามช่วยมาริสาให้ได้รับการยอมรับจากชาวบ้านที่ยังไม่เชื่อในความบริสุทธิ์ของเธอ การต่อสู้ของมาริสาไม่ใช่แค่การพิสูจน์ความจริงให้กับตัวเอง แต่ยังเป็นการต่อสู้เพื่อให้ชาวบ้านได้เห็นถึงความหมายของการยอมรับ และความเข้าใจในธรรมชาติที่ไม่สามารถควบคุมได้
วันนั้นมาถึงแล้ว วันที่มาริสาจะได้แสดงหลักฐานที่เธอรวบรวมมา เพื่อพิสูจน์ตัวเองต่อชาวบ้านในที่สุด ศาลของหมู่บ้านได้จัดให้มีการประชุมอีกครั้ง และทุกคนในหมู่บ้าน รวมทั้งผู้ที่เคยกล่าวหามาริสาก็เข้าร่วม การประชุมในวันนี้จะเป็นการตัดสินชะตาชีวิตของมาริสา หลังจากที่เธอต้องเผชิญกับคำกล่าวหามาหลายสัปดาห์
ทุกคนเคยเชื่อว่า ผู้หญิงคนนี้คือผู้เสกพายุ ที่ทำให้หมู่บ้านต้องเผชิญกับความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ชายแก่ผู้นำการพิจารณาคดีกล่าว แต่มันก็ถึงเวลาที่เราต้องพิสูจน์กันแล้วว่า เธอทำมันจริง ๆ หรือไม่ มาริสายืนอยู่ตรงกลางห้องประชุม ใบหน้าของเธอยังคงนิ่งสงบ แม้ว่าภายในจะเต็มไปด้วยความตึงเครียดและกังวล เธอรู้ว่าเธอจะต้องทำทุกอย่างเพื่อแสดงให้ชาวบ้านเห็นว่า เธอไม่ได้ทำสิ่งที่พวกเขากล่าวหาหรือคาดคิด แต่การที่จะให้ทุกคนยอมรับความจริงนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย
สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้น มันเป็นแค่พายุธรรมดา พายุที่เกิดจากปัจจัยทางธรรมชาติที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ไม่ใช่สิ่งที่ฉันทำขึ้น ฉันไม่เคยมีพลังในการทำลายล้าง หรือการเสกสิ่งใด ๆ ขึ้นมา แต่สิ่งที่ฉันทำมีแค่การสังเกตและการเรียนรู้จากธรรมชาติเท่านั้น
คำพูดของมาริสาสร้างความสงสัยให้กับหลายคนในห้องประชุม หลายคนเริ่มคิดว่าเธออาจจะพูดความจริง แต่ก็ยังมีบางคนที่ยังคงไม่เชื่อ และยังตั้งคำถามเกี่ยวกับพฤติกรรมของเธอในวันนั้น มาริสาไม่หยุดแค่นั้น เธอนำหลักฐานที่เธอได้รวบรวมจากการสำรวจป่ามาแสดงให้ทุกคนเห็น ในหลักฐานนี้ เธอได้บันทึกการเปลี่ยนแปลงของลม และทิศทางของเมฆในวันที่พายุเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้ช่วยอธิบายถึงสาเหตุที่พายุเกิดขึ้นได้อย่างชัดเจน และสามารถตรวจสอบได้ เมื่อท่านเห็นสัญญาณเหล่านี้ เราจะรู้ว่าพายุที่เกิดขึ้นมิใช่เรื่องบังเอิญ หรือการเสกขึ้นมา มาริสากล่าวด้วยความมั่นใจ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากธรรมชาติ อย่างที่เราทุกคนไม่สามารถหยุดยั้งได้
การนำเสนอหลักฐานของมาริสาทำให้ผู้คนในห้องประชุมเริ่มตั้งคำถามในใจ พวกเขาเริ่มตระหนักว่าอาจจะมีอะไรที่พวกเขามองข้ามไปในตอนแรก ทุกคนมาเริ่มสงสัยว่า สิ่งที่พวกเขาคิดว่าเป็นความผิดของมาริสานั้น อาจจะเป็นแค่การเข้าใจผิดที่เกิดจากความกลัวและความไม่รู้ หลังจากการเปิดเผยหลักฐานและคำชี้แจงจากมาริสา มีบางคนในหมู่บ้านว่าเริ่มเชื่อในความบริสุทธิ์ของเธอ พวกเขาเริ่มตั้งคำถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นแค่การตีความผิดจากความกลัวของพวกเขาเอง ที่ต้องการหาคนรับผิดชอบ แทนที่จะยอมรับความจริงของธรรมชาติ ในขณะที่การสนทนาในศาลเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง แต่ก็ยังมีเสียงคัดค้านจากกลุ่มคนที่ไม่ยอมรับคำอธิบายของมาริสา พวกเขายังคงยืนยันว่าพายุที่เกิดขึ้นในวันนั้น เป็นผลจากพลังบางอย่างที่มาจากมาริสาเอง แต่ท่านลองคิดดูสิ ชายแก่คนหนึ่งกล่าว ในเวลานั้น ความผิดปกติของธรรมชาติกลับเกิดขึ้นตรงกับเวลาที่มาริสาออกไปในป่า และการที่เธอมีพฤติกรรมที่แปลกประหลาด ก็ทำให้ทุกคนเริ่มคิดว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับเธอ มาริสาเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะพูดตอบด้วยเสียงต่ำและมั่นคง
พายุไม่ได้เกิดจากสิ่งที่ฉันทำ แต่มันเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ฉันไม่ใช่ผู้เสกพายุ แต่เป็นแค่ผู้ที่มีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติ และบางครั้งเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ คำพูดของมาริสาทำให้หลายคนเริ่มเกิดความลังเล ในที่สุดภายหลังจากการอภิปรายและการสืบสวนที่ยาวนาน คำตัดสินในศาลก็ออกมา มาริสา ชายแก่ผู้นำการพิจารณาคดีเริ่มกล่าว ในที่สุด เราก็ได้เห็นถึงความจริงที่เธอได้เปิดเผย และพิสูจน์ให้เห็นด้วยหลักฐานที่สามารถยอมรับได้ พายุที่เกิดขึ้นไม่ใช่การกระทำของเธอ และเราไม่สามารถตั้งกล่าวหาต่อเธอได้อีกต่อไป คำตัดสินนี้เหมือนกับการปลดปล่อยมาริสาจากทุกความกังวลและคำกล่าวหาที่เคยทับถมเธอไว้ ในที่สุดเธอก็ได้รับการยอมรับจากหมู่บ้าน และสิ่งที่เคยถูกมองว่าเป็นความคิดของเธอ ก็กลายเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับชาวบ้านทุกคน
บางครั้งความกลัวและความไม่เข้าใจอาจทำให้เราตัดสินผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว มาริสากล่าวในตอนท้าย แต่เมื่อเรายอมรับและเรียนรู้จากกันและกัน เราจะเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังทุกสิ่ง การต่อสู้ของมาริสาไม่เพียงแค่ทำให้เธอพิสูจน์ตัวเอง แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงมุมมองของคนในหมู่บ้าน เกี่ยวกับการยอมรับความแตกต่าง และการเข้าใจในธรรมชาติของชีวิตที่ไม่สามารถควบคุมได้ ทุกคนในหมู่บ้านเริ่มตระหนักถึงสิ่งนี้ และมาริสาก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในที่ที่เธอ
และนี่คือจุดสิ้นสุดของเรื่องราวการต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของมาริสา หญิงสาวที่ถูกกล่าวหาว่าเสกพายุให้ถล่มหมู่บ้าน แต่ในที่สุดเธอก็สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าไม่มีพลังเวทมนต์ใด ๆ ทั้งสิ้น การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้แค่เปิดเผยความจริง แต่ยังเป็นบทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับการไม่ตัดสินผู้อื่นจากความกลัวและความไม่เข้าใจ ถ้าเรามีการเปิดใจและเรียนรู้จากกันและกัน ความกลัวที่ไม่รู้จักจะหมดไป และเราจะเข้าใจโลกได้มากขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรื่องราวนี้จนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ และพบกันใหม่ในทวนเวลาพอดแคสต์ครั้งหน้า ขอบคุณครับ